สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณที่รับชมและติดตามฝาก ท่านผู้ชมที่ยังไม่ติดตามช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดเห็ด ชิเมจิใส่ไข่ครับเพื่อนๆครับ ประโยชน์ของเห็ดชิเมจิก็มีมากมายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆกินแล้วช่วยทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์
Okay.
และช่วย ต้านเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับเพื่อนๆช่วยควบคุม น้ำหนัก ช่วยลดต้าน คอเลสเตอรอลในเลือด โรคหัวใจได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ และยังมีอีกมากมายนะครับ วันนี้เราจะใส่ต้นหอมนี่เราจะมีไข่1ฟองแล้วก็เทียม แล้วน้ำมันหอย เห็ดชิเมจิ ตามไปด้วยต้นหอมผักชีครับเพื่อนๆนี่เครื่องปรุงของเราอ่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะเหยาะน้ำมันให้ร้อน ตามไปด้วยกระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมๆครับเพื่อนๆให้น้ำมันของกระเทียมเขาออกหอมๆ กระเทียมเราหอมได้ที่ แล้วเราจะนำ ไข่เรามาลงเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทุบไข่ลงไปครับ1ฟอง แล้วเราก็ตีให้เข้ากันเลยครับ ตี ยีไข่ให้แตกให้ละเอียดเลยครับเพื่อนๆครับ หอมน่ารับประทานมากครับ แล้วนำเห็ดใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจากเห็ดเขาจะออกมาเองนะครับ เห็ดก็ประมาณ250กรัมนะ250กรัมนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็คั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นำน้ำมันหอยใส่ลงไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมความนัวความอร่อยให้ครับ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึงนะครับ คลุกเคล้าอีกรอบนึงให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เห็ดเขาละอุไปหน่อยครับ นี่ได้ที่แล้วครับ ปิดฝาละอุปรุงด้วยรสดีนิดนึงนะครับ น่ารับประทานมากครับเพื่อนๆครับ แล้วเราจะมาโรยด้วยต้นหอมผักชีนี่เรียบร้อยน่ากินมากครับ ท่านจะทานกับข้าวสวยก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีครับผม
ธรรมชาติของสุนัขเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเขาแบบกักขังมันจะดุร้ายอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะนี่ยังถือว่าเคราะห์ดีนะที่คุณพี่ท่านนี้ไม่โดนน้องหมากัดแต่ว่าเป็นห่วงเลยอะแช่งอะ
หมาของเราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะน่ารักกับเราอาจจะไม่กัดเราแต่กับคนอื่นมันไม่มีอะไรการันตีได้นะครับ ทีนี้เนี่ยการเลี้ยงหมาในหมู่บ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหรือว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยยังไงต้องล่ามต้องอยู่ในกรงต้องอยู่ในรั้วรอบขอบชิดให้ดีๆเลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้
ดูแลกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะมาต่อที่เรื่องนี้จะพาไปที่